สวัสดีครับพบกันเช่นเคยครับกับคำยามเช้า วันนี้เราคุยเรื่องอธิษฐานอย่างรู้ใจพระเจ้า จากพระธรรมเนหะมีย์บทที่ 1 ข้อที่ 5 ถึงข้อ 11
พระธรรมเนหะมีย์บทที่ 1 ข้อ 5 ถึง 11 ข้าพเจ้าทูลว่า ข้าแต่พระเยโฮวาห์ พระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ พระเจ้าผู้ใหญ่ยิ่งและน่าเกรงกลัว ผู้ทรงรักษาพันธสัญญา และดำรงความรักมั่นคงกับบรรดาผู้ที่รักพระองค์ และรักษาพระบัญญัติของพระองค์ ขอพระองค์ทรงเงี่ยพระกรรณฟัง และขอทรงลืมพระเนตรของพระองค์ดูอยู่ เพื่อจะทรงฟังคำอธิษฐานของผู้รับใช้ของพระองค์ ซึ่งข้าพระองค์ทูลอธิษฐานต่อพระองค์ ณ บัดนี้ทั้งกลางวันและกลางคืน เพื่อประชาชนอิสราเอล ผู้รับใช้ของพระองค์ สารภาพบาปของประชาชนอิสราเอล ซึ่งข้าพระองค์ทั้งหลายได้กระทำบาปต่อพระองค์ ด้วยว่าข้าพระองค์กับตระกูลของข้าพระองค์ทำบาปแล้ว ข้าพระองค์ทั้งหลายประพฤติเลวทรามมาก และมิได้รักษาพระบัญญัติ กฎเกณฑ์ และกฎหมาย ซึ่งพระองค์ได้ทรงบัญชาไว้กับโมเสสผู้รับใช้ของพระองค์ ขอพระองค์ทรงระลึกถึงพระวจนะ ซึ่งพระองค์ได้บัญชาไว้กับโมเสสผู้รับใช้ของพระองค์ว่า ถ้าเจ้าทั้งหลายไม่ซื่อตรงต่อเรา เราจะกระจายเจ้าทั้งหลายไปในหมู่ชนชาติทั้งหลาย ถ้าเจ้ากลับมาหาเรา และรักษาบัญญัติของเรา และประพฤติตาม ถึงแม้ว่าพวกเจ้ากระจัดกระจายไปอยู่ใต้ฟ้าที่ไกลที่สุด เราจะรวบรวมเจ้ามาจากที่นั่น และนำเจ้ามายังสถานที่ซึ่งเราได้เลือกไว้ เพื่อกระทำให้นามของเราดำรงอยู่ที่นั่น เขาเหล่านี้เป็นผู้รับใช้ และเป็นประชากรของพระองค์ ผู้ซึ่งพระองค์ได้ทรงไถ่ไว้ ด้วยฤทธานุภาพยิ่งใหญ่ของพระองค์ และด้วยพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์ ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงเงี่ยพระกรรณฟังคำอธิษฐานของผู้รับใช้ของพระองค์ และต่อคำอธิษฐานของบรรดาผู้รับใช้ของพระองค์ ผู้ปิติยินดีที่ยำเกรงพระนามของพระองค์ ขอประทานความสำเร็จแก่ผู้รับใช้ของพระองค์ในวันนี้ และขอทรงโปรดให้เป็นที่ชอบในสายตาของชายคนนี้
เมื่อเนหะมีย์ ได้ตกลงปลงใจ ว่า แสวงหาวิธีการช่วยเหลือ ชนชาติเชื้อชาติพี่น้องของตัวเองแบบไหน คือได้เริ่มต้นในการอธิษฐาน นะครับ และการอธิษฐานเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ นะครับการอธิษฐานที่เกิดผล การอธิษฐานที่จะมั่นใจในคำตอบเนี่ย คนที่อธิษฐานต้องเป็นคนที่ รู้ใจพระเจ้า ว่าเรื่องแบบนี้อย่างนี้จะอธิษฐานแบบไหนอย่างไรหรือในพื้นฐานหลักกว้างๆทั่วไปว่า เมื่อเราจะอธิษฐานกับพระเจ้าอะ เรารู้ทำไมจึงอธิษฐานกับพระเจ้าหมายความ นะแล้วจะมั่นใจได้ไงว่าการอธิษฐานแบบนี้ ทำให้เรามีความมั่นใจว่าพระเจ้าจะตอบคำอธิษฐานของเรา และถ้าเรามีความมั่นใจว่าการอธิษฐานแบบนี้ มันถูกต้องตามน้ำพระทัยของพระเจ้าแล้วก็เรียนรู้หลายเรื่องนะว่าการอธิษฐานหลายครั้งคราวไม่ได้ผลเพราะว่าเราอธิษฐานไม่ถูกต้องตามน้ำพระทัยพระเจ้าในความหมายหนึ่งคือว่าอธิษฐานแบบไม่รู้ใจพระเจ้า ก็ไม่มีผลต่อคำอธิษฐานด้วยกันนะครับสิ่งที่เรามองเห็นตรงนี้ครับเนหะมีย์เมื่อเขาอธิษฐานเนี่ยเขาเป็นคนที่รู้จักพระเจ้าดีพอ นะฮะดีพอเชียวละในภาพรวมทั่วๆไปอันดับแรกเลยคนที่จะอธิษฐานอะไรกับพระเจ้าเนี่ยต้องรู้ว่าพระเจ้านี่เป็นใคร นะฮะพระเจ้าเป็นใครนี่เรื่องใหญ่เลยถ้าท่านไม่รู้พระเจ้าเป็นใครเนี่ยท่านก็อธิษฐานไปเรื่อยๆ นะฮะไม่คาดหวังว่าจะได้หรือไม่ได้ นะครับแต่นี่มีชัดเจนพระเจ้าของเขาเนี่ยเป็นพระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ นะฮะเป็นพระเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพ อันเนี้ยคือเนี่ยมีความชัดเจนว่าพระเจ้าที่เขาเชื่อเนี่ยมีลักษณะแบบนี้เมื่อเราใจอธิษฐานกับพระเจ้าเนี่ยเรามีความมั่นใจไหมว่าพระเจ้าของเราเนี่ยเป็นพระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์พระเจ้าของเราเนี่ยเป็นพระเจ้าอะไร ผู้ที่ ยำเกรงที่น่าจำเกรงเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ นะเรามีความเข้าใจแบบนี้ไหมถ้าเราเข้าใจแบบนี้เราก็ถือว่าเรารู้จักพระเจ้าแล้ว คนนี้จะรู้จักพระใจพระทัยพระเจ้าคนที่รู้ว่าใจอธิษฐานอย่างไรเนี่ยต้องเริ่มต้นจากรู้ว่าพระเจ้าที่เราเชื่อเป็นใครหลายคนไม่ค่อยมั่นใจ เมื่ออธิษฐานไปแล้วเนี่ยตามการคาดหวังแต่ไม่รู้จักพระเจ้าเป็นใครก็เกิดความสงสัยเมื่อเวลาผ่านไป ทำไมไม่เกิดขึ้นก็เลยตีความแล้วแต่ว่าอาจจะไม่ใช่พระเจ้าจริงนะฮะหรือสรุปเอาว่าไม่มีพระเจ้าจริงในโลกนี้เพราะว่าขอไปก็ไม่เรื่องอะไรคำนี้เพราะว่าเราไม่รู้จักพระเจ้าที่เอาเชื่อนั้นเนหะมีย์รู้จักพระเจ้าที่เขาเชื่อว่าพระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์เป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่เป็นพระเจ้าที่น่ายำเกรงเพราะพระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์คืออะไรพระเจ้าผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์แผ่นดินโลกสร้างเราทุกคนเป็นผู้ครอบครอง เป็นผู้ดูแลเป็นผู้ปกป้องเป็นผู้รักษาเป็นผู้ควบคุมทุกอย่างอันนี้คือความยิ่งใหญ่ของพระเจ้านะครับและน่าเกรงขามน่ายำเกรงนะครับสองเนหะมีย์รู้ว่าพระเจ้าองค์นี้เป็นพระเจ้าทรงสัตย์ซื่อ พระองค์ทรงสัตย์ซื่อต่อพระสัญญาของพระองค์ นะพระองค์ซื่อตรงต่อธรรมบัญญัติของพระองค์ที่ เขียนเอาไว้วางแบบเอาไว้อันนี้คืออีกสิ่งหนึ่งที่ เนหะมีย์ความชัดเจน โดยเมื่อเนหะมีย์ความชัดเจนในเรื่องของความสัตย์ซื่อของพระเจ้านี่ก็เริ่มพูดถึง ความผิดพลาดของชนชาติยิว ว่าเขาต้องตกต่ำขนาดนี้เพราะเขาทำผิดต่อพระเจ้า นะฮะทำผิดต่อพระเจ้าจึงทำเขาตกต่ำแบบนี้ ไม่ใช่หมายว่าพระเจ้าลงโทษแต่พระเจ้าปล่อยเขา เมื่อคุณไม่ให้พระเจ้าดูแลพระเจ้าก็ไม่ดูแลคุณต้องเผชิญตัวเอง บรรดาชนชาติอิสราเอลต้องเผชิญตกต่ำเพราะว่าเขาพึ่งพาตัวเองไม่ได้พึ่งพระเจ้าอันนั้นคือสิ่งที่เกิดขึ้นพระเจ้าไม่ลงโทษเขาอันนั้นคือสิ่งที่มองเห็นภาพและเนหะมีย์ก็เลยทวงถึงสัญญาของพระเจ้า นะว่าพระเจ้าเนี่ยสัญญาว่าจะให้ชนชาติอิสราเอลเป็นตัวแทนของพระองค์ในโลกนี้ นะฮะแล้วพระองค์ก็เลือกอับราฮัมมาอะไรต่างๆพวกนี้ฉะนั้นเมื่อผิดพลาดไปแล้วแล้วพระองค์ก็ตรัสว่าถ้าเขากลับมาหาพระองค์กลับใจใหม่มาหาพระองค์ด้วยความจริงใจพระองค์ก็พร้อมในการจะช่วยเหลือเขา เนหะมีย์ก็ทูลถามอันนี้ นะพระเจ้าพร้อมไหมตอนนี้ข้าพระองค์เป็นตัวแทนของชนชาติยิวนะขอสารภาพบาปต่อพระองค์ ขอพระเจ้าเมตตาในการช่วยเหลือข้าพระองค์เป็นคนยิวกลับมาสู่พระสัญญาพระองค์ด้วยอันนั้นคือสิ่งที่เนหะมีย์รู้ว่านี่คือน้ำพระทัยพระเจ้า แต่เนหะมีย์เนี่ยรู้ว่า ไม่ใช่เพียงแค่รู้จักน้ำพระทัยพระเจ้าแล้วก็รู้ว่าจุดเริ่มต้นของการจะก้าวไปสู่ความสำเร็จหรือสามารถจะทำงานตัวนี้ได้เนี่ย ก็คือกษัตริย์ นะ เนหะมีย์จงลงท้ายในคำอธิษฐานด้วยว่า ขอให้คำสิ่งสำคัญขอให้เนหะมีย์เนี่ยเป็นที่ชอบนะต่อสายตาของกษัตริย์องค์นี้ หรือต่อพระราชาองค์นี้นั่นคือสิ่งที่มีจะขอความช่วยเหลือพระเจ้าเพราะรู้ว่าการเขาจะไปช่วยเหลือชนชาติอิสราเอลได้หรือไม่ได้ขึ้นอยู่กับกษัตริย์องค์นี้ซึ่งเป็นเจ้านายของเขา แต่เห็นว่าเนหะมีย์มีความชัดเจนนะ ไม่ได้อาศัยความเชื่อแล้วเหมือนมาให้พระเจ้าไปหักคอนะ ไปหักคอหมายว่าหักคอว่าไปบีบบังคับให้กษัตริย์เนี่ยปล่อย เนหะมีย์ไปนั่นไม่ใช่แต่มีว่ามีกติกามีกฎมีเกณฑ์ นั้นกติกามีกฎมีเกณฑ์นั้นคนที่อยู่มีอำนาจจะต้องอนุญาตนั้นเนหะมีย์จึงอธิษฐานขอพระเจ้าทำไม ให้กษัตริย์นี้อนุญาตให้เขาไปช่วยเหลือชนชาติอยู่ได้อันนี้คือความชัดเจนของเนหะมีย์คือเนหะมีย์รู้ว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่ เนหะมีย์รู้ว่าพระเจ้าสัตย์ซื่อและเนหะมีย์รู้ว่าพระเจ้าอยู่ในระเบียบ พระเจ้าไม่เคยไปทำอะไรล่วงเกินระเบียบ จะไม่หักกฎทิ้งระเบียบคือระเบียบนั้นเนหะมีย์รู้ว่าถ้าจะไปได้ระเบียบคือว่าต้องขออนุญาตกษัตริย์ จึงขอให้เนหะมีย์เป็นที่ชอบในสายตาของกษัตริย์นี้เพื่อจะอนุญาตให้เขาไปสามารถช่วยเหลือชนชาติยิวได้นั่นคือการรู้จักน้ำพระทัยพระเจ้าหนึ่งรู้ว่าพระเจ้าเป็นใคร นะเจ้ายิ่งใหญ่พระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์นะฮะน่ายำเกรงรู้ว่าพระเจ้าเนี่ยพระเจ้าแห่งสัตย์ซื่อ และพระเจ้าที่รักษากฎระเบียบ นะฮะเราจะข้ามขั้นตอนไม่ได้เลยเมื่อเราอธิษฐานกับพระเจ้านั้นขอเราเข้าใจเรื่องนี้เมื่อเราใจอธิษฐานเจ้าจงอธิษฐานแบบรู้จักน้ำพระทัยของพระเจ้าด้วยความชัดเจนทุกคำอธิษฐานเราพระเจ้าจะฟังและพระเจ้าจะตอบร่วมใจอธิษฐานนะครับพระบิดาพระเจ้าสรรเสริญและขอบคุณในความรักพระองค์ขอพระเจ้าเมตตาอุณาอวยพรคลายรู้จักน้ำพระทัยของพระองค์รู้จักพระองค์ให้มากขึ้นเพื่อคำอธิษฐานของหลายทุกคำอธิษฐานจะเป็นผลตามชอบน้ำพระทัยพระองค์ทุกประการในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
คำถามสำหรับการใคร่ครวญ เพราะเหตุใด ท่านจึงมั่นใจในพระเจ้าจะตอบคำอธิษฐานของท่าน
ข้อคิดสำหรับวันนี้นะครับ ผู้ที่รู้ใจพระเจ้า จะเดินไปสู่ความสำเร็จ
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับช่อง KKPL Live และสนับสนุนพันธกิจของเรา ผ่านช่องทางที่ปรากฏบนหน้าจอ